แล้วมีนะคะนักวิชาการอีกท่านหนึ่ง
ครับ
มาวิเคราะห์หยิบเรื่องนี้เดี๋ยวเรานะคะไล่เรียงไปพร้อมๆกันแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกับความคิดเห็นของท่านเสนอมาได้เลยค่ะอาจารย์แก้วสรรนะคะมีการเขียนบทความแล้วก็ย้ำออกมาอีกรอบหนึ่งในเรื่องของร่างกฎหมายแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะของพรรคก้าวไกลไม่ได้ลดความคุ้มครองนะคะแต่เป็นเลิกการคุ้มครองของสถาบันกษัตริย์ไปเลยค่ะชี้ให้เห็นว่าเป็นการเข้าข่ายลบล้างการปกครองจริงๆย้ำทุกอย่างนะคะทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นกระบวนการด้วย
ครับในวันนี้นะครับอาจารย์แก้วสรร อธิโพธินะครับเผยแพร่บทความนะฮะเรื่องทำไมยุบก้าวไกลครับโดยนะครับประเด็นแรกครับก็อาจารย์แก้วสรรมีการตั้งคำถามนะว่าเห็นพวกทูตฝรั่งและประธานกรรมาธิการวุฒิสภาสหรัฐเนี่ยด่าหน้าออกมาท้วงติงไม่ให้ยุบพรรคก้าวไกลและอาจารย์รับได้ไหมครับอาจารย์แก้วสรรตอบอย่างนี้ครับว่าฝรั่งตะวันตกถือตนเองเป็นเจ้าจักรวาลมีอเมริกาเป็นรัฐดวงอาทิตย์มีฝูงรัฐดาวเทียมในยุโรปเป็นบริวารร่วมกันถือประชาธิปไตยเป็นบัตรเสือกอาจารย์ย้ำว่าเป็นบัตรเสือกครับ
เออ
เข้ามาก้าวก่ายแทรกแซงประเทศเล็กๆที่เป็นรัฐอุกกาบาตล่องลอยเคว้งคว้างอยู่ทั่วไปถ้ารัฐบาลรัฐอุกกาบาตใดขืนมือขืนเท้าเขาก็เปลี่ยนเอาได้ง่ายๆครับใครจะรับรัฐฝรั่งเหล่านี้ได้หรือไม่ได้ก็ไม่มีความหมายมันเป็นเช่นนี้มานานแล้วมันสำคัญที่คนไทยเราเองต่างหากนะครับว่าเราเข้าใจและรับได้ในคำพิพากษานี้หรือไม่สำหรับผมอาจารย์บอกว่าผมรับได้ครับส่วนเรื่องที่ฝรั่งเสนอกฎหมายลดความคุ้มครองกษัตริย์มันจะเป็นการล้มล้างการปกครองไปได้อย่างไรนะครับอาจารย์แก้วสรรตอบนะครับว่าร่างกฎหมายก้าวไกลเนี่ยไม่ได้ลดความคุ้มครองนะครับแต่เลิกการคุ้มครองสถาบันกษัตริย์ไปเลยใครไปด่าว่าในหลวงเนี่ยก็ต้องให้วังไปแจ้งความกล่าวโทษเอาเองกษัตริย์เนี่ยเลยกลายเป็นแค่ชาวบ้านไม่ใช่สถาบันที่รัฐต้องคุ้มครองอีกต่อไปส่วนถ้าร่างกฎหมายก้าวไกลขัดรัฐธรรมนูญก็ให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินสิครับนี่คือเป็นการตั้งคำถามครับว่ากฎหมายเช่นนี้ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ใช้บังคับได้หรือไม่ไปสั่งปิดปากเขาก่อนแล้วฝังกลบยุบพรรคเขาเลยได้อย่างไรครับประเด็นนี้อาจารย์แก้วสรรระบุนะครับว่าสิ่งที่ศาลเห็นว่าผิดคือความเคลื่อนไหวไม่ใช่ความคิดขีดเส้นนะฮะความเคลื่อนไหวไม่ใช่ความคิดนะครับโดยอาจารย์ยกตัวอย่างว่าตอนฮิตเลอร์เนี่ยสถาปนาพรรคนาซีเขาก็มีร่างกฎหมายชาตินิยมเสนอขึ้นมามากมายแต่อันตรายต่อรัฐธรรมนูญน่ะมันอยู่ที่ความเคลื่อนไหวทั้งหมดของขบวนการนาซีทั้งความคิดทั้งการชุมนุมทั้งการปลุกระดมมวลชนให้เกียรติชังฮึกเหิมที่มุ่งปฏิวัติกร่อนเซาะระบอบประชาธิปไตยเยอรมันทั้งระบบเลยครับและพอหลังสงครามโลกครั้งที่สองประเทศฝรั่งก็เลยมีการสร้างกฎหมายขึ้นมาป้องปรามความเคลื่อนไหวมวลชนปฏิวัติแบบนี้ขึ้นมาหลายแนวทางซึ่งเราก็คิดขึ้นมาใช้เหมือนกันในรัฐธรรมนูญ สองพั ห้าร้อยสี่สิบสาม เกิดเป็นสิทธิปกป้องรัฐธรรมนูญขึ้นมา และมันผิดจากมาตรฐานโลกที่ตรงไหนครับ ยังถามต่อนะครับว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยถึงความเคลื่อนไหวอันเป็นภัยนี้ไว้ตรงไหนครับ อาจารย์แก้วสรรระบุชัดเจนว่าต้องดูในคำวินิจฉัยแรกที่ศาลได้สั่งให้ก้าวไกลหยุดความเคลื่อนไหวทั้งปวงเลย เป็นการใช้นโยบายของพรรคการเมืองนำสถาบันพระมหากษัตริย์ลงมาเพื่อหวังคะแนนเสียงและประโยชน์ในการชนะการเลือกตั้ง มุ่งหมายให้สถาบันพระมหากษัตริย์ครับอยู่ในฐานะเป็นคู่ขัดแย้งของประชาชนทำให้สถาบันต้องเข้าไปเป็นฝักฝ่ายต่อสู้แข่งขันรณรงค์ทางการเมืองอันอาจนำมาซึ่งการโจมตีติเตียนโดยไม่คำนึงถึงหลักการปกครองที่สำคัญว่าพระมหากษัตริย์ต้องดำรงฐานะอยู่เหนือการเมืองและความเป็นกลางทางการเมืองครับ
ข้อเท็จจริงรับฟังได้นะคะว่าการกระทำของผู้ถูกร้องทั้งสองมีพฤติการในการใช้สิทธิหรือเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเพื่อทำลายการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยซ่อนเร้นหรือผ่านการนำเสนอร่างกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองและใช้เป็นนโยบายพรรคค่ะมีการรณรงค์ให้มีการยกเลิกหรือแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามีลักษณะดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นขบวนการใช้หลายพฤติการประกอบกันทั้งการชุมนุมการจัดกิจการการรณรงค์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์การเสนอร่างแก้ไขกฎหมายเข้าสู่สภาและการใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งซึ่งศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์วินิจฉัยว่าสั่งการให้ผู้ถูกร้องทั้งสองเลิกการแสดงความคิดเห็นการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาการสื่อความหมายโดยวิธีการอื่นเพื่อให้มีการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองอีกทั้งไม่ให้มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยวิธีการซึ่งไม่ใช่กระบวนการทางนิติบัญญัติโดยชอบที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตด้วยส่วนที่มองว่าพรรคอนาคตใหม่สามนะคะใช้คำนี้นะพรรคอนาคตใหม่สามนะ
อัน สามเลยครับเวอร์ชันสาม
จะ ก็อ่ะเวอร์ชันแรกคืออะไรอนาคตใหม่เวอร์ชันที่ผ่านมาคือ
อนาคตใหม่ ก้าวไกล
และเวอร์ชันนี้คือ
ยังไม่รู้ชื่อ
อ่าใช้เป็นพรรคอนาคตใหม่สามไปก่อนอาจารย์แก้วสรรบอกแบบนั้นนะคะจะยอมเลิกเคลื่อนไหวเซาะกร่อนสถาบันหรือไม่อาจารย์แก้วสรรชี้ว่าโลกนี้มันมีความฝันความคิดให้นำมาปรุงแต่งเป็นธงนำได้หลายประการเรื่องโลกแห่งความเสมอภาคนั้นคอมมิวนิสต์เขาก็ชี้นำนโยบายเหมาโลกมาแล้วปัญหาอยู่ที่ชนชั้นนายทุนมาวันนี้ธงชี้นำนี้ก็เก่าไปแล้วค่ะ
ครับ
พอมาช่วงไล่คอสอชอก็มีผู้นำสถาบันกษัตริย์มาเหมาให้เป็นจำเลยใหม่อีกแถมเอาไปเชื่อมโยงกับการปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้าให้ดูขลังขึ้นด้วยจากนั้นก็ปรุงแต่งเพิ่มความเสมอภาคของเพศของเด็กของผู้ใช้แรงงานของผู้อพยพเข้าไปอีกความใหม่มันก็ก่อตัวจนดูดีมีแรงดึงดูดมาได้ เมื่อผนวกกับฝ่ายผู้บริโภคคือคนรุ่นใหม่ที่กำลังหลงเริงอยู่ในยุคแห่งอิสรภาพ จากพ่อแม่จากสังคมชาติ จากวัฒนธรรม พวกเขาก็เลยสมาทานความใหม่เหล่านี้ ผ่านโลกโซเชียลเข้าไปในตัวตนให้ได้มากที่สุดคำถามนะคะ แล้วมองว่าอนาคตใหม่สามจะยอจะไม่ยอมเปลี่ยนความใหม่ข้างต้นนี้หรือเปล่าครับ
อ่า
อาจารย์แก้วสรรชี้ในเรื่องนี้นะคะ ขอชี้ว่าเราได้แต่หวังเท่านั้น เขาจะเปลี่ยน เขาจะคิดใหม่ แล้วชูธงใหม่ไปในทางสร้างสรรค์ มุ่งแก้ปัญหาจริงในบ้านเมืองอย่างจริงจัง แล้วนำพาพลังคนรุ่นใหม่ไปสร้างบ้านเมืองของเขาได้ต่อไป คนดีที่รู้จักคิดอ่าน ผมก็ว่าเห็นอยู่นะ ก็พอมีบ้าง เฉพาะวันนี้วิกฤตโลกาภิวัตน์เกิดขึ้นชัดเจนแล้ว ทั้งสงครามและเศรษฐกิจ อนาคตเก่าอยู่ไม่ได้แล้วล่ะครับ
อ่า
อ่า
ก็คือมุมมองนะครับบทวิเคราะห์เป็นบทความของอาจารย์แก้วสรรที่เขียนว่าเขียนได้ตรงปกตรงสุดๆเลย
อ่ะก็ใช้คำรายการพี่สำราญได้นะ ตรงปกตรงประเด็นที่สุดแล้ว
ครับ